สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Mercedes-Benz แต่วันนี้นะครับ ผมอยู่กับ BMW คันนี้ 730 Li ปี 2008.2009 คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ เป็นตัว SE นะครับ ราคาในตลาดผมบอกเลยว่าคันนี้ถูกแน่นอนนะครับ ถูกที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เพียง 559,000 บาท กับสภาพรถคันนี้มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงรถเจ้าของศูนย์บริการ รถยนต์นะครับเขาดูแลรักษามาดีมากๆเลยนะครับ คันนี้หลังคาซันรูฟนะครับ ไมล์เพียง130,000นะครับ ภายในนี่ใหม่กริบเลยนะครับ เมื่อวานเราได้ถ่ายคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะตั้งแต่ก่อนเก็บงานนะครับ และวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเก็บงานแล้วนะครับ เรื่องสีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องภายในเราก็จะทำสปาฟื้นฟูให้ออกมาดีที่สุดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนอยากเห็นคลิปเดิมนะครับที่รถสภาพเดิมๆที่ผมนำเข้ามาเนี่ยรบกวนกดดูที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้แล้วนะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปชมได้เลยนะครับคันนี้ด้านหลังใหม่มากๆนะครับมีแอร์เพดานนะครับหลังคาซันรูฟมีตู้เย็นแช่เครื่องดื่มด้วยนะครับรถคันนี้เป็นรุ่นเดียวกันกับของอดีตรถคุณเสกที่ผมขายไป 499,000 บาทนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับและคันนี้นะครับเป็นปี 2008.2009 นะครับเป็นปีแท้ด้วยนะฮะ ปีใหม่กว่ารถอดีตคุณเสกอยู่ 3 ปีนะครับ ใครที่กำลังมองหารถคันนี้อยู่นะครับ ผมขายเพียง 559,000 บาท ผมจะเก็บงานให้แบบไร้ที่ติเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมเป็นคนรับเข้ามาเองนะครับสำหรับใครที่มีรถที่บ้านนะครับ ไม่ได้ใช้งาน ผมรับรีวิวนะครับ ฝากขายฝากจอดเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เรียกเก็บเงินก่อนแม้แต่บาทเดียวนะครับ ขายได้นะครับ ผมขอเพียง 3% ของราคารถนะครับ เพื่อที่จะเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ ถ้าราคามากกว่า 1 ล้านบาทเราขอเพียง 2% ของราคารถนะครับ เช่นคันนี้นะครับ เอามาฝากขายแค่ไม่ถึงวันนะครับ ติดจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถที่เอามาฝากขายรถจะต้องโครงสร้างดีเท่านั้นนะครับ และไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ และที่สำคัญรถจะต้องพร้อมใช้เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่พร้อมใช้ ผมก็จะเอามาเก็บงานตามมาตรฐานก่อนส่งมอบรถให้กับ FC ของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะเอารถที่ฝากขายมาลงคลิปใหม่แทบทุกวันเลยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมรถสวยๆคันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ